เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Eversoul กันอีกเช่นเคยกันนะครับ
부 원장님 께 볼 일이 있나 봐요. 가주실 수 있 나 요?
ใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาว่าด้วยเรื่องของ 1 วันเราควรทำอะไรกันบ้าง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ในส่วนของ 1 วันทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะไล่เรียงระดับตั้งแต่ auto จนถึงแบบว่าต้องเล่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรทำเมื่อเข้าเกมมา
부원 장님?
ก็คือการกดรับรางวัลออฟไลน์นะครับ ในส่วนของรางวัลออฟไลน์จะอยู่ตรงหน้าต่างของอันนี้นะครับ คลิกเข้าไปให้เพื่อนสามารถกดรับไปได้เลย ซึ่งเวลาออฟไลน์ของเรานะครับ จะสามารถดองได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมง เมื่อเพื่อนๆได้ทำการกดรับไปแล้วนะครับ ก็ทำการกดกวาดล้างกันต่อได้เลยนะครับ จะกวาดล้างฟรีได้ 1 ครั้งแรก และสามารถใช้เพชรในการกวาดล้างเพิ่มเติม ถ้าอยากได้ของเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดเพชรไปได้จนหมดนะฮะ ช่วงแรกเพชรค่อนข้างที่จะหาง่าย ก็แนะนำว่ากวาดล้างให้หมดนะฮะ เมื่อเพื่อนๆทำการกวาดล้างหมดแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาพอแนะนำว่าให้ลงทำการเคลียร์เนื้อเรื่องกันด้วยนะครับในโซนของการเคลียร์เนื้อเรื่องครับจะเป็นอีกจุดที่จะทำให้เราได้รับเรื่องของเลเวลตัวละครเงิน แล้วก็วัตถุดิบในการอัพเลเวลตัวละครนั่นเอง ซึ่งในจุดนี้ครับมันจะผสมผสานแล้วก็รวมให้กับในจุดของการออฟไลน์ด้วย ยิ่งเราผ่านบทไปได้ไกลครับระยะเวลาการออฟไลน์ปริมาณการได้รับของในจุดนี้ก็จะถูกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้ผมมาถึงบทที่ 6 แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ6-1เนาะรางวัลออฟไลน์ของผมเนี่ยเงินจะอยู่ที่ประมาณ 267 ต่อนาที แล้วก็ EP 7 ต่อนาที แล้วก็หินอัปเกรดนะครับ Mana Dust นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 312 ต่อนาทีนะครับ อันนี้คือผมอยู่ที่บท 6 คนที่อยู่ที่บท 7 บท 8 บท 9 ในจุดนี้ก็จะได้เพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ามีเวลาเคลียร์ในจุดนี้ไปนะครับ อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 2 ให้เพื่อนไปสังเกตที่ shop กัน ใน shop นะครับจะมีของมาขายนะครับมันจะมีเรื่องของ Mana Crystal Gold 6 ชั่วโมง
어서 오 세 요,부원 장 님. 팔 아보세 요.
Mana Dust 6 ชั่วโมง ไอ้จุดนี้ครับแนะนำว่าให้ทำการซื้อให้หมดเลย ขายเป็นเพชรหรือว่าขายเป็นธรรมดาแนะนำว่าให้ซื้อนะครับยกเว้นอันที่ขายเป็นโกนะครับโกนี่เราไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันเสียตั้ง 50,000 ซึ่งมันเยอะมาก หรือว่าถ้าใครมีเพชรเหลือครับ ก็สามารถใช้เพชรในจุดนี้ครับ รีร้านค้าไปได้ครับ ในจุดนี้ก็จะกลับมาขายอีกแล้วเราก็ซื้อไป ข้อดีของพวกนี้ครับ เราจะสามารถได้รับปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ เอาไว้อัพตัวละครของเรานั่นเอง เมื่อเราทำจุดนั้นเสร็จครับ อย่างต่อมาที่เราต้องทำกันต่อนะครับ จะอยู่ทางด้านขวานะครับผม นั่นก็คือเรื่องของการลงหอคอยกันนะครับในส่วนของการลงหอคอยเราสามารถปล่อย auto กันได้ ตามที่เราไหวก็จะมีเรื่องของพลังแนะนำข้อดีของการลงหอคอยครับ เราจะได้เรื่องของ Mana Crystal แล้วก็โกด้วยนะครับ นอกจากโกแล้วจะได้รับเรื่องของเพชรตามระดับที่เราผ่านไปได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมี stage บอกแล้ว stage ที่ผมติดอยู่ก็คือ stage 24 พลังที่เราต้องเจอคือ 50,000 นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำทีมอยู่ที่ 60,000 แล้ว ก็สามารถลงสู้ไหว ในจุดนี้เพื่อนๆก็สามารถ auto ต่อสู้กันไปได้เลย เพื่อชนะเราก็จะได้รับของรางวัลไปเรื่อยๆ ตามที่เราไหว เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราไว้ฟาร์มเรื่องของ mana crystal และก็โกนั่นเอง ต่อมาครับจะอยู่ในระบบเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นระบบทางด้านขวาอีกอันหนึ่ง ในจุดนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ ถามว่าสำคัญยังไงครับ มันจะเปิดให้เราลงวันละ 1 ครั้ง ในการลงครับ มันจะมีเรื่องของ stage ให้เราเลือกลงตามระดับพลังที่เรามี ถ้าระดับพลังเราสูงขึ้น หรือว่าสูงพอตัวนะครับ ก็ลงอันที่มันเป็นระดับสูงๆ แต่ถ้าระดับพลังเราไม่สูงก็ลงเป็นระดับพวก stage 1 stage 2 ไปได้ ซึ่งมันจะแบ่งเป็น 2 ทีม เพื่อนๆต้องทำทั้งหมด 2 ทีมในการลงต่อสู้นะครับ ก็ตัวอย่างเช่นอันแรกผมลงเป็น stage แรกใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บ ผมทำการลงทีมที่ 1 ทางซ้ายไปแล้ว ทีมที่ 1 ทางซ้ายจะไม่สามารถมาลงทางด้านขวาได้นะครับ มันจะแยกกันไปเลยนะครับ เห็นไหมมันต้องเป็นคนละตัว นี่ทีมที่ผมจัด เห็นไหม ก็จะแตกต่างกันไป อันนี้เราเจอพลัง 24,000 นะครับ ก็ต่อไปผมก็จะลงของ 49,000 เมื่อเราลงในจุดนี้ครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเราจะได้เรื่องรับของ mana crystal มันจะดีวันต่อวันเท่านั้นนะครับ แนะนำว่าลงเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดรับในจุดนี้ ได้มา 200 เมื่อเรารับไปแล้วก็จะไม่สามารถลงได้อีก อันนี้จะเป็นวันต่อวันเท่านั้น ควรลงนะครับ ไม่ควรพลาดนะฮะ อย่างต่อไปครับ นั่นก็คือเรื่องของ dungeon dungeon จะมีให้เราลงครับ ในโซนของ dungeon สิ่งที่เราจะได้รับทุกคนเห็นไหมนี่ โก2ชั่วโมง mana dust 2ชั่วโมง แล้วก็เพชร30 นะครับ ในจุดนี้มันจะเป็นการรีวันต่อวันนะครับ ก็สามารถกดลงไปได้ แล้วก็เคลียร์ stage dungeon ไป ไอจุดนี้สำคัญนะครับ ถ้ามีเวลาแนะนำว่าให้ลงนะครับ ไอส่วนไหน auto ได้เราสามารถไป auto ที่หลังได้ อย่างต่อไปครับก็จะเป็น dungeon อีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ dungeon นี้จะรี 3 วันต่อครั้งหนึ่ง ก็คือเราสามารถลงไปได้ 3 วันลงครั้ง 3 วันลงครั้ง สิ่งที่เราจะได้รับก็คือ mana crystal นะครับ แล้วก็โก แล้วก็ของอื่นๆ อีกมากมายให้เรารับไป ในจุดนี้มันจะทำการปลดตามเลเวลของเรา นอกจากรางวัลพวกนี้ที่เราจะได้รับแล้วนะครับ ไอ้พวกกล่องของขวัญเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ย เราจะได้รับของเพิ่มเติมไปด้วย ดูดิปริมาณที่เราจะได้รับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไอ้จุดนี้แบบไม่ควรพลาดจริง ตั้งเวลาไว้เลย 3 วันลงครั้งหนึ่งหรือว่าเพื่อนๆมีเวลาก็สามารถมาสังเกตหน่อยว่า ตอนนี้เปิดหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เปิดก็ค่อยลงนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องของจุดนี้เปิดขึ้นมาอีก ไอ้จุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของจุดเดิมนะครับปอก mana เป็น dungeon ที่น่าจะยากขึ้นหน่อยอีกระดับหนึ่งนะครับก็สามารถลงได้ ก็จะมีระบุบอกนะครับว่า monster ในนั้นเป็นแบบประเภทไหนอะไรคือได้เปรียบนะครับ ถ้าเจอ monster ประเภทของเอลนะครับ เอาเผ่าครึ่งคนครึ่งสัตว์ไปสู้ได้ แต่เอา undead ไปสู้เอลไม่ได้นะครับทางด้านซ้ายเป็นข้อมูล dungeon นะ ในจุดนี้อย่าลืมที่จะลงกันด้วยนะครับ อย่างต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ Arena ถามว่าลง Arena มีข้อดีอะไร การลง Arena ครับข้อดีหลักๆที่เราจะได้รับไปนะครับผมนั่นก็คือการ
맡 겨주세요.
ได้รับเหรียญ Arena นั่นเอง Arena Coin สิ่งนี้ครับเราสามารถสะสมไว้แลกตัวละครของเราได้นะครับ และเวลาเราลงเขาจะให้เราลงฟรี 5 ครั้งต่อวันแนะนำว่าลงไปเถอะครับลงฟรีหาสู้กับตัวละครที่เราสามารถสู้ไหวแล้วเราก็ต่อสู้ไปได้แล้วเราก็จะได้รับของรางวัลไปสะสมเหรียญไปได้ครับแล้วเราก็สามารถนำ Arena Coin นะครับไปแลกในโซนของ Arena Shop แน่เห็นไหมมีตัวละครระดับ
어 서 오세요, 구원 자님. 이런 상 품이 있어요.
Epic ให้เรา 5 ตัวละครเลยทีเดียวแต่เราต้องสะสมหน่อยนะเพราะว่ามันใช้ปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวธาตุมืดเนี่ยโหใช่ไหมน่าจะเป็นธาตุมืดนะถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ 220,000 เหรียญ Arena นั่นเอง หรือว่าเพื่อนๆอยากจะเอาแบบว่าสะสมเศษเนี่ยไปสุ่มเอาก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นแนวประมาณแนวสุ่ม ว่าเราจะได้รับตัวอะไรไปนะครับค่อนข้างที่จะ แจ่มเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเมื่อเราเคลียร์พวกภารกิจเหล่านั้นเสร็จครับสิ่งที่เราจะได้รับต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของ quest รายวัน quest รายวัน quest รายสัปดาห์นะครับไอ้จุดนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับไปเรื่อยๆเนาะตามหลักการเคลียร์ไปก็จะเป็นพวกเพชรนั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะบอกเลยว่าเยอะมากๆสามารถกดรับได้นะครับเห็นไหมส่วนใหญ่ที่ผมมองว่ามันโอเคก็คือจะเป็นพวกของ bot 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงอะไรพวกนี้ครับมันจะโอเคนะ quest รายวัน quest อะไรนี่ก็จะสำเร็จตามที่เราได้ทำการลงไปโดยที่ quest รายสัปดาห์จะรีตามสัปดาห์ของเราเลยนะครับก็จะอีก 2 วันก็จะรีก็คือจะรีวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะครับ reset ทุกวันจันทร์พวกนี้ก็เราก็สามารถไปรับได้เมื่อได้รับเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปคุยกับ NPC หรือว่าตัวละครของเรานะครับคือการคุยกับตัวละครของเราสิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรนั่นก็คือเรื่องของตั๋วสุ่มกาชานั่นเอง มันจะเป็นในโซนนี้นะครับนี่ Love Story เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราต้องไปทำการจีบตัวละครยิ่งค่าความสัมพันธ์กับตัวละครตัวนั้นน่ะเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ครับเราจะได้รับของขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมอันนี้จะเป็นของรางวัลกับตัวละครที่เราได้ทำความสัมพันธ์กับเขา และเมื่อเราทำความสัมพันธ์กับเขาเต็มนะครับเราจะได้รับชุดแฟชั่นของเขาฟรีหนึ่งชุดเลยก็ว่าได้นะครับนี่ดูดิ ลองนับดูกันได้นะครับว่าตั๋วที่เราได้รับเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคือเยอะมากนะครับ อันนี้แค่แบบโซนแรกเท่านั้นนะยังมีอีกอื่นอีกเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น story เหมือนกันนะครับก็จะได้รับตั๋วถ้ามีเวลาแนะนำว่าอย่าลืมเคลียร์ในจุดนี้ด้วยนะครับตั๋วกาชาเยอะไม่จำเป็นต้องเอาเพชรไปทำการสุ่มก็ได้นะครับเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นมันจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับเอาไปซื้อของนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาตั๋วที่เราได้ทำการเคลียร์ quest นะครับนั่นเอาตั๋วนั่นแหละไปทำการสุ่มนั่นเองที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการรับของรางวัลแล้วก็ทำภารกิจรายสัปดาห์หรือว่า7วันต่อเนื่องถ้าอยู่ทางด้านขวานะครับ เห็นไหมอันนี้จะเป็นภารกิจ ที่เราสามารถทำได้รับตั๋วฟรีไปเลย นี่แล้วก็จะเป็นภารกิจจุดนี้นะครับ Day 1 ทำครบ7วันได้รับตัวละครระดับ Epic 1ตัวนี่ตัวนี้ก็ login 7วันก็สามารถทำได้ปกตินะครับอันนี้ quest นี้ง่ายแล้วก็ quest ที่ไฮไลท์เลยนะครับก็คือมีตัวละครระดับ Epic ครบ50ตัวเราจะได้การ์ดเลือกตัวละคร ตามเผ่าเลยนะครับว่าเราจะได้เผ่าไหน อันนี้เลือกเผ่ามาแล้วเราก็ต้องน่าจะต้องมาลุ้นอีกทีว่าเราจะได้ตัวละครอะไรหรือว่าเลือกไปเลยแต่ดูทรงแล้วน่าจะทำการเลือกไปเลยนะครับ ผมเล่นเผ่ามนุษย์เป็นหลักก็น่าจะเลือกของมนุษย์เป็นหลักเนาะแล้วก็จะมีตัวอื่นๆให้เราอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 วันที่เราควรทำอาจจะดูเหมือนเยอะแต่จริงๆก็ไม่ได้เยอะมากครับ ใช้เวลาเคลียร์แค่แป๊บเดียวก็จบแล้ว เพราะในตัวเกมสามารถ auto กันได้นะครับ สำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ